ไปไปไป อุ้ย
เฮ้ยสองก๊กไอ้เชี่ยกูดูว่ามันเล่นปืนไอ้นี้
ไม่รู้มาขโมยโทรศัพท์ผมไป
อุ้ยอะไรแล้วกูตาย โอ้แล้วเรลลี่เอากูไงโอ้พอเลย อย่างนี้กูไม่เจอละ อุ้ย เอ้าโอ้เรลลี่จัดนะครับดาวต๊อกต๊อก นี่ไงโอ้โหแล้วเรียบร้อยนะครับหัวแตก มาวะเทปเรลลี่ เทปเฮ้ย
เอาให้หรือสัตว์
ดีนะเฮ้ยเฮียนี่ไงเม็ดเดียวพอ อือหือ เออ เฮ้ย ระยะจูบอย่างนี้โอ้โห
ฟังฟัง
เอาสไนไปยิงหัวอาดาวต้องต้อง อุ้ยไอ้เหี้ยตกใจเอ้ากูตาย นี่เรียบร้อยตาย ได้เล่นแม่งก็นี่ไงโอ้โห
เป็นร้อยตัวนั้นน่ะ
โอ้โห